สวัสดีครับผมยาช่างสีบัวใหญ่นะครับ วันนี้เรามาดูเวฟร้อย เวฟร้อยเวฟร้อย เจ้าของเอารถสภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้เอาแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โครงนี่จะยิงทรายทำสีใหม่นะครับเครื่องจะยิงทราย นะครับ
มันมีอีกอันหนึงบ่แม่นนี่
ยิงทรายใหม่หมดเลยแล้วก็พ่นสีพ่นสีใหม่หมดเก็บหมดทุกอย่างนะครับแต่เอาสภาพแค่
มันมีอีกอันหนึงดิ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์มหลังก็จะเป็นอาร์มมือสองนะครับของเวฟร้อยสิบ เวฟร้อยสิบไอ ครับ นี่ครับฝาโครงฝาครอบเครื่องครอบเครื่องนี่ผมจะยิงทรายก่อนพ่นสีนะครับไม่ต้องกลัวสีลอกแน่นอนเครื่องทั้งโครงทั้งโครงนี่ก็ยิงทรายพ่นสีให้ใหม่ครับนี่ฝาครอบ ฝาครอบนี้ก็ จะพ่นสีนะครับพ่นสีแล้วเก็บน็อตให้ใหม่ ครับ ส่วนล้อ จะเป็นล้อเดิม ล้อเดิม แต่เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก ส่วนฝาครอบฝาปั๊มเบรกปั๊มเบรกก็ทำสีให้ใหม่นะครับ คือจะเก็บเก็บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพคันนี้นะครับทุกอย่างจะเก็บเก็บใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ครับชงโช้คหน้านะครับ จะเก็บสีให้ใหม่หมดเลย นะครับ อันนี้ก็ทำสีใหม่นะครับ ครับ ส่วนล้อเป็นเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก นะครับ เจ้าของรถเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กมือสอง ของ Racing Boy เป็นแม็กมือสองให้มาผมก็เอาเอามาขัดทำสีใหม่นะครับอันนี้ยังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะครับ เจ้าของรถอยากได้ขาวๆอยากได้สีขาวนะครับ ก็จะเป็นแม็กสีขาว ครับครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับยาวช่างสีบัวใหญ่ครับครับผมครับ